เฮ้ยอภิชาติค่านิยม สิบสอง ประการมีอะไรมั่งวะ
นายไม่รู้เหรอชูชีพ ค่านิยม สิบสอง ประการก็มี
ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย
ทะเลิงประเทศชาไทยทวีไม่ใช่ชโย ชีพ
ฮะ
นี่ซองผ้าป่านะ บำรุงศาสนา
อ๋อเออเฮ้ยชาติเรารักนายวะชาติเฮ้ย
เอ้ย ใครทำวะ
เอาไอ้นี่แล้วจะไม่บอกเขาทำไมเหรอวะฮะ ครูครับผมช่วยถือของครับ ครูครับผมเปิดให้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมาก
อ่ะนี่ครับ
อ้าว ทิชชู่หมด
ครูครับทิชชู่ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ชูชีพ
โอ้โห
มัวอะไรเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เออ
ยโอ้ ยโอ้ย ครูครับสวัสดีครับ ของคนอื่นอย่าไปหยิบ เอ้ยก็บอกว่าของคนอื่นไงอย่าไปหยิบเข้าใจไหม
เดี๋ยว ของอภิชาติเอง อภิชาติเพิ่งซื้อมา
อ๋อ
ฮัลโหล สมหญิงเหรอ อ่านเข้าใจไหมชูชีพ เก่งเนาะ ไปก่อนนะ
เป็นรุ่นน้องอ่ะ ต้องมาของคนรุ่นพี่ เข้าใจปะ
ครับ
ดันพื้นสิบที
ดันพื้นสิบที
ปฏิบัติ เลิกแถว
อ่ะ ชูชีพ เดินแถวเนี้ยระวังบอลนะ
เออ เพื่อนๆต้องมีสตินะครับจะได้ไม่เป็นเหมือนอภิชาติ <laughs> ไอ้แมงสาบ
บางทีอภิชาติก็อยากได้ของใหม่ ชูชีพถามว่าจำเป็นไหม อภิชาติก็คิดนะ มีอยู่แล้วจะเอาไปทำไมอีก มีแค่หนังสือพิมพ์ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ อุ้ย อะ เอามา
พี่บอกน้องกี่ครั้งแล้วให้น้องเข้มแข็ง แค่น้องแบกของยี่สิบกิโลน้องทำไม่ได้และโตขึ้นน้องอย่าไปทำอะไรเมื่อก่อนพี่นี่แบกของเนี่ยห้าสิบกิโลพี่เลยตัวเท่านี้
พิเชษ
เฮ้ยอภิชาติขอกินขนมด้วยดิวะได้ป่าวะ
เอาเลย
เฮ้ยอภิชาติแจกขนมแจกขนมเว้ย
โอ้โห กินด้วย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออ
เอาด้วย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 
อืมอืมอืม เฮ้ยเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วขอได้ปะ
เอาเลยชูชีพ เอาที่ชูชีพสบายใจ
อ่ะไปละ อ๋อค่านิยมไทยสองประการเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้ว รู้แบบนี้แล้วอ่ะ เรามาปฏิบัติค่านิยมไทย สิบสอง ประการกันเถอะ กล้าคิด กล้าทำ สิบสอง ประการ ชาติไทยเจริญ
รู้ว่า
เฮ้
หดหูแล้วเกินหดหูแล้วเกินไปไป